ศิลปินเยอะครับวันนี้ครับได้มีโอกาสมานะครับผมร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้นะครับผมมอบบทเพลงเกี่ยวกับงานแต่งโดยเฉพาะเลยครับเพลงมาเลยครับติงนางดีกว่าจ้า
อ้าวติงนางติงนางนี่คงรู้จักกันดีอ้าวหางเครื่อง อ้าวดนตรีโดยป้าแดงป้าสมคิดน้องน้อย
วันนี้ พ่อเจนพบก็มานะคนแต่งเพลงนี้นะครับผม
ครับ เจ้าของเพลงเลยนะครับอาจารย์เจนภพนะครับ
ครับ ติงดังตังติงช่างเลยพูดจริงๆไม่โล ก็รักบอกฉันบอกออกมาจากหัวใจ เกิดมาเป็นหนุ่มร้อนรุ่งยังไม่เคยรักใคร อยากจะบอกความใน แต่มันก็ไม่ค่อยกล้า ติงดังดังตังติงช่างเลย
สนุกสนานกันได้นะครับ
รักจริง โล ที่ไม่ใช่มา ก็ว่าสามสัก ถึงเธอ ก็รักเธอตลอดเวลา อยากจะชวนเธอมา เธอมาตัวภาษาเดียวกันพร้อมกันครับมารักจริงๆจริงนะ จริงนะ จริงนะที่ดี จำได้ไหมคนดีครั้งนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาตะวันที่สองเรานั้นมารู้กันก็พอ โยโย ดังดังตังจริงช่างเอ่ยไม่รักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รวยเท่าไรหัวใจมันบอกไม่ต้องรอ เอาวันนั้นละนอ ละนอที่จะขอจริงนั้น ตอนนี้มี การถ่ายทอดสดด้วยนะครับผม ครับน่ารักมากครับ เลี้ยงฉลองแขกผู้มีเกียรติเสร็จแล้วก็จะเข้าหอนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะไปติงนางกันนะฮะ อีกครั้งจ้ะ รักจริงๆจริงนังจริงนัง จริงนังที่ จำได้ไหมคนดีครั้งนี้ที่เราเข้าใจ ถึงมันไม่มีความหมายแต่ไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาระหว่างที่สองเรานั้นก็รู้กันก็พอ ติดดังนั้นกับเมียฉันเลยไม่รักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้า พี่ก็จะมาขอถึงไม่รวยเท่าไร หัวใจมันบอกให้ไม่ต้องรอ วันนั้นละนอละนอพี่จะ เย้
สนุกสนานนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับร่วมสนุกกันครับเชิญ
สนุกไหม สนุกนะมีเพลงใหม่มาฝากอีกเพลงนึงครับคุณอา
เพลงอะไรครับ